พี่น้องเอ้ย ปากบอกว่าอยากจบ อยากจบ หังเว้าหาของเก่าอยู่บ่เซา แม่นบ่พี่น้อง คันเว้าดู๋ดู๋จั่งซี้เขาว่าเสียดายเดะพี่น้อง เขาว่าเสียดาย คันบ่เสียดายน่ะลืมไปแล้วพี่น้อง ฮอดก็บ่เว้าหา แม่นบ่ แม่นบ่ พี่น้องว่าน่ะแม่นความบ่ คันบ่เสียดายน่ะลืมไปแล้ว บ่เว้าหาดอก สิมาเว้าหาของเก่าหยังรำลีรำไร แม่นบ่ เออ ผู้ใหม่ดีก็อยู่กับผู้ใหม่ ให้เกียรติเขา ให้เกียรติผู้ใหม่ ให้เกียรติของใหม่ อย่าเว้าหาของเก่า เว้าดู๋หลายเขาสิว่ามันเสียดายเด้สาว เซาเว้า เซาเว้า ปากบอกว่าจบ ปากบอกว่าจบ จบก็ให้มันจบอีหลี อย่าสิมาเว้าหน้าเว้าหลัง ของเก่าบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ ปากให้มันตรงกับใจแหน่ เห็นบ่ เห็นบ่ บัดยามเขาขุดคลิปขึ้นมาน่ะมันตาอาย เห็นบ่ ผอ. เลดี้นั่นน่ะ ขุดออกมานั่นน่ะ ผัวเก่าตัดฮอดเล็บตีนให้ บ่ดูแลจั่งใด บ่ดูแลจั่งใด คันอยากให้มันจบอีหลีน่ะ เซาเว้า เซาเว้าหาของเก่า คันว่าของเก่ามันบ่ดีน่ะ วีถิ่มเข้าป่าพู้น วีถิ่มฮอดในความคิดความทรงจำพู้น อย่าสิเว้าหา คันเว้าหาน่ะแสดงว่าเสียดาย คิดฮอด แสดงว่าของใหม่หั้นน่ะบ่ได้ครึ่งหนึ่งของของเก่าแม่นบ่ ก็เลยคิดฮอด ก็เลยเว้าหาแต่ของเก่าอยู่บ่เซา ปานยามนั้นบอกว่าจบได้แล้ว สิเริ่มต้นใหม่ มันก็บ่จบจักเทื่อแหล้ว คันสิเว้าอยู่จั่งซี้ แม่นบ่พี่น้องว่า มันบ่จบดอก คันสิให้จบอีหลีน่ะ เซาเว้าหน้าเซาเว้าหลัง สิมาว่าบ่ดีจั่งซั้น บ่มีไผเอาใจใส่จั่งซี้ ของเก่าน่ะ บ่เคยมีไผเอาใจใส่ ว่าซั้นว่า โอ๊ย FC เห็น เทวดาเห็น มนุษย์โลกเห็น เฮ็ดหยังแต่ละอย่างน่ะ ถ่ายคลิปไว้เบิด ยังสิมาตั๋วคนอยู่ ผู้ใดเชื่อก็งึดล่ะ เขาเห็นเบิด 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 อย่าตั๋ว เว้าขึ้นมาให้มันเป็นประเด็น เว้าขึ้นมาให้มันเป็นประเด็นเฮ็ดหยัง ทั้งๆ ที่เขาเซากันเบิดแล้วพู้น ผู้หนึ่งเขาไปฮอดดาวอังคารแล้ว ผู้หนึ่งเขามีธุรกิจขึ้นมา ผุดขึ้นมาสองสามธุรกิจแล้ว อันนี้ยังเว้าหาของเก่าอีกอยู่ โอ๊ย ก็แม่นบ่ส่วงบ่เซา เป็นบ่ส่วงคักซะ เฮ้ย ของเก่าของคุณบ่อึดแต่ผู้อยากได้เด้อ ของเก่าแบบนั้น เขาเรียกว่าของเก่าที่มีคุณภาพ ของเก่าขึ้นห้าง แบบนี้ไผก็อยากได้ เฮ้ย เซาเว้าหาของเก่าเด้อ เว้าดู๋ดู๋บ่ได้เดะ เว้าดู๋ดู๋แสดงว่าคิดฮอด ปากบอกว่าจบ จบ จบ อยากจบ อยากจบเท่ากับ พูดถึงไม่เคยขาด เนาะพี่น้อง แสดงว่าของเก่าก็มีดีแล้ววา ค่อยเว้าถึงแต่ของเก่า